สวัสดีครับ เคยเป็นกันไหมครับ เวลาเห็นเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นตรงหน้า แล้วแบบทำอะไรไม่ถูกเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงทักษะหนึ่งครับ ที่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกแบบนั้น ให้กลายเป็นการช่วยเหลือที่มีความหมายมากๆ นั่นก็คือการปฐมพยาบาลครับ มาดูกันว่าจริง ๆ แล้วมันสำคัญแล้วก็ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดยังไง นี่เป็นคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าคำตอบในเสี้ยววินาทีนั้นน่ะโอ้โหสำคัญมากๆเลย เพราะอะไรนั่นเลยครับ เพราะอุบัติเหตุหรืออาการป่วยกระทันหันเนี่ยมันไม่เคยบอกเราล่วงหน้าเลย มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกที่แล้วก็ทุกเวลาจริง ๆ และท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในสถานการณ์แบบนั้นนะครับ มันมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนคำตอบเลย นั่นก็คือการปฐมพยาบาลครับ มันไม่ใช่แค่การเข้าไปช่วยเฉยๆนะ แต่มันคือสะพานด่านแรกสุดเลย ที่เชื่อมระหว่างความเป็นกับความตาย แล้วการปฐมพยาบาลเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ หัวใจของมันก็คือ การดูแลเบื้องต้นครับ ไม่ใช่การผ่าตัด ไม่ใช่การให้ยาที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่คือการลงมือทำในสิ่งที่จำเป็นทันที เพื่อประคองชีวิตเอาไว้แล้วก็ลดความรุนแรงของอาการ มันคือการซื้อเวลาอันมีค่าก่อนที่ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะมาถึงนั่นเองครับ โอเค พอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไร คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมการตอบสนองแรกเนี่ยมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะทำไมถึงเปลี่ยนเกมได้เลย คำตอบมันอยู่ในสิ่งเดียวเลยครับ ที่เราไม่สามารถย้อนกลับมาได้ นั่นก็คือเวลา ในภาวะฉุกเฉิน ทุกวินาทีมีค่าเท่ากับชีวิตจริง ๆ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนน คนใกล้ตัวเราอยู่ๆก็หมดสติไป หรืออาการป่วยที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว เหตุการณ์เหล่านี้มันไม่เคยรอให้เราพร้อมเลยครับ เพราะฉะนั้นการมีความรู้ตรงนี้ติดตัวไว้ มันเลยไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่เป็นความจำเป็นเลยแหละครับ และนี่แหละครับคือพลังของการลงมือทำอย่างถูกต้องและทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นการช่วยรักษาชีวิตในนาทีที่มันวิกฤตจริง ๆ การป้องกันไม่ให้อาการมันแย่ลงไปกว่าเดิม หรือแม้แต่การช่วยลดความเจ็บปวด ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็คือการซื้อเวลาให้กับผู้ป่วย ซึ่งเป็นเวลาที่โอ้โห ประเมินค่าไม่ได้เลยครับ การปฐมพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้มีเป้าหมายแค่เรื่องเดียวโดดๆนะครับ แต่มันมีวัตถุประสงค์หลักๆ อยู่ สาม ข้อเลย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายใหญ่ที่สุดก็คือ การรักษาชีวิตนั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันทีละข้อเลยดีกว่าครับ ข้อแรกเลยนะครับ และข้อนี้สำคัญที่สุดเลย ก็คือเพื่อช่วยชีวิตครับ นี่คือหัวใจของทุกอย่างเลยจริง ๆ ลองนึกถึงการทำ ซี พี อาร์ ตอนที่หัวใจหยุดเต้นสิครับ ทุกวินาทีที่ปล่อยให้ผ่านไป โอกาสรอดมันก็น้อยลงเรื่อยๆ การลงมือทำในนาทีนั้น มันคือการตัดสินระหว่างความเป็นกับความตายโดยตรงเลย ข้อที่ สอง คือเพื่อป้องกันอันตรายเพิ่มเติมครับ นึกภาพตามง่าย ๆนะครับ ถ้ามันมีไฟไหม้เนี่ย นี่ก็คือการกันไม่ให้ไฟมันลามไปมากกว่านี้ เช่น การห้ามเลือดเพื่อไม่ให้ร่างกายเสียเลือดมากเกินไป หรือการดูแลสภาพแวดล้อมรอบๆ ให้มันปลอดภัย ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก และข้อสุดท้าย ข้อที่ สาม ก็คือ เพื่อส่งเสริมการฟื้นตัวครับ ข้อนี้จะมองไปข้างหน้าหน่อยนะฮะ การกระทำที่ดูเหมือนง่ายๆ อย่างการล้างแผลให้สะอาดแล้วก็ปิดพลาสเตอร์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การดูแลเบื้องต้นนะ แต่มันคือการวางรากฐานก้อนแรกเลยเพื่อป้องกันการติดเชื้อ แล้วก็ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้ดีขึ้นในระยะยาวครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าหลาย ๆ คนอาจจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของหมอของหน่วยกู้ภัยหรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วนะครับ ความคิดนี้แหละที่เราต้องเปลี่ยนกัน เพราะแก่นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันสรุปได้อยู่ในประโยคนี้เลยครับ การปฐมพยาบาลเป็นทักษะที่ทุกคนควรเรียนรู้และฝึกฝน มันย้ำเตือนเราว่าเราทุกคนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นใครทำอาชีพอะไรก็สามารถเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้าไปช่วย และสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากๆได้ สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ผมว่ามันสำคัญกว่าแค่เรื่องทักษะส่วนตัวนะ แต่เป็นเรื่องของพวกเราทุกคนในสังคมเลย ลองหลับตานึกภาพตามกันดูสิครับว่า สังคมของเราเนี่ยจะอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยขึ้นขนาดไหน ถ้าเราทุกคนต่างพร้อมที่จะเป็นฮีโร่ในยามฉุกเฉินให้กันและกัน